อร่อยไหมคะ อืม กินใหญ่เลย
ที่นั่งกินตั้งนานเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่ละมีแต่น้ำ
<laughs> กินใหญ่เลย อือหือซดดังฮวบเลย อือหือฟังเสียงเขาหน่อย
อื ม
วันนี้วันอาทิตย์ที่สอง เอ๊ะ ที่สามกรกฎาคมปีห้าเจ็ด ไม่ใช่สิ วันที่สองสิงหาคมปีห้าเจ็ด น้อง Fayerin กิน แทะกระดูกหมู อืมแล้วซด ซดน้ำซุป โอ้โห เอาน้ำซุปราดหมูด้วยค่ะ แล้วก็ค่อยกิน อือหือ ซดดังโฮกอ่ะ
อืม อืม
อร่อยไหม
กระดูกหมูมันอร่อย
นี่อร่อยอือหือ
โอ้โหยายทำอร่อยมากซดนะโอ้
อืมซดดังโฮก
ราดกระดูกหมูที่มันดูดไม่หวานแล้วไงราดให้มันหวานฉลาดด้วยนะรู้จักมิกนะเอาน้ำซุปราดแล้วก็มาดูดให้มันหวาน
อืม <laughs> ฉลาดจริงๆ น้อง Fayerin หนึ่งปีแปดเดือนค่ะ
อื
ซดดังโฮกเลย
ม <laughs> น่าฟังรู้
มันรู้เรื่องเนี่ย
อู้ฟังรู้เรื่องแกบอกโซดงโห่หัวเราะใหญ่
แซ บ
นั่น
รู้รู้ อื
อืมไอคิวร้อยแปดสิบเนี่ย
ม
เรียนหนังสือไม่เก่งอะโดนเขกกะโหลกแน่เลย ด็อกเตอร์หญิง เฟริน
อือหือ อือหือ ดูเขา
รับปริญญาเอกและได้สอนมกรุงเทพเลย
อ่า